ำใสมากๆนะครับ แต่บริเวณเนี้ยเขาจะไม่ค่อยลงเล่นน้ำกันทุกคน มันจะเป็นรูปผีอยู่นะครับทุกคนเห็นไหม ที่เขาเป็นสถานที่ถ่ายหนังของ เจมส์บอนด์ใช่ไหมลุง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวกับมินนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสนามบินนานาชาติภูเก็ตวันนี้เรามีเที่ยวเกาะพีพีแล้วก็เกาะไผ่นะครับทุกคนเราเดินทางด้วยเลิฟอันดามันทัวร์นะครับเราเพิ่งถึงภูเก็ตเลยนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่สนามบินภูเก็ตแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปห้องพักก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวตามไปห้องพักกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนที่พักเนี่ยใกล้สนามบินมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากเลิฟอันดามันทัวร์มารับเราถึงที่พักเลยนะครับทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ดูห้องกันนะครับห้องกว้างมาก หลังจากที่รถมารับที่โรงแรมแล้วนะครับตอนนี้เราก็ถึงที่เช็คอินของบริษัทเลิฟอันดามันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่เช็คอินจะบอกว่าแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรมาเลยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนูหรือว่าพวกกันแดดเนี่ยก็จะเป็นชุดว่ายน้ำข้างหลังเนี่ยมีขายครบเลยนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเกาะแบมบูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรานั่งเรือจากจังหวัดภูเก็ตมานะครับตรงนี้ก็คือเกาะแบมบูเนี่ยอยู่ในเขตจังหวัดกระบี่นะครับอยู่อ่าวนางนะครับทุกคนสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการมาเกาะเลยนะครับก็คือแว่นตากันแดดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าขนหนูนะครับสำหรับใครที่เล่นน้ำเนี่ยแนะนำให้พกผ้าขนหนูมาเลยนะครับและก็ที่สำคัญขาดไม่ได้แล้วก็คือครีมกันแดดนะครับตัวนี้จะเป็น Nivea Extra White Repair and Protect Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกนะครับทุกคนขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับการมาทะเลเดี๋ยวผิวเราอาจจะไหม้ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปทาครีมกันแดดก่อนนะครับ เนื้อจะบอกว่าทุกคนเนื้อบางเบานะครับไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็คืออยู่บนเกาะแบมบูเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตรงเนี้ยจะเป็นเขตอุทยานของหาดนพรัตน์ธารานะครับซึ่งจะเป็นเกาะเล็กๆอยู่กลางทะเลนะครับอยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราเขตจังหวัดกระบี่นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นปะการังที่สวยงามมากๆนะครับบริเวณรอบๆเนี่ยทุกคนแต่ว่าตรงนี้วันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าเราจะไม่ว่ายน้ำกันที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปว่ายกันที่อีกเกาะหนึ่งเกาะแบมบูเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกว่าเกาะแบมบูก็คือตามตัวตรงๆเลยนะก็คือเกาะไม้ไผ่นะครับก็คือเกาะไม้ไผ่เนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีไม้ไผ่บริเวณเนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่คลื่นแรงนะครับคลื่นมันซัดเข้ามาทำให้บริเวณเกาะเนี่ยไม้ไผ่ก็เริ่มหายไปแล้วก็เขาก็เอาไปทำแบบพวกอะไรต่างๆนานาบนหาดนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนเรือหางยาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คือลงมาจากเรือลากูนลำใหญ่นะเพราะว่าเรือลากูนเนี่ยจะไม่ได้เข้าไปบริเวณข้างในของเกาะพีพีนะครับแล้วเราอยู่เกาะพีพีแล้วนะครับ ทุกคนจะบอกว่าสวยมากๆนะครับ น้ำใสมาก อันนี้เราก็ลงมาต่อเรือนะครับ จะต้องเช่าเหมาลำเข้าไปอีกทีนึง เกาะพีพีเนี่ยจะเป็นเกาะที่ประกอบไปด้วยสองเกาะใหญ่ๆนะครับ ก็คือเกาะพีพีดอน เกาะพีพีเลนะครับ ทุกคนบริเวณเกาะเนี่ยจะมีเกาะเล็กๆ อยู่ใกล้ๆบริเวณข้างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยจะบอกว่าน้ำใสมากๆนะครับ แต่บริเวณเนี้ยเขาจะไม่ค่อยลงเล่นน้ำกันทุกคน เพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นน้ำเค็มมากๆนะครับแล้วก็แรงดันของจากใต้ทะเลเนี่ยจะทำให้มีแรงดันเยอะกว่า แล้วก็เขาไม่แนะนำให้เล่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขับเวียนไปดูข้างในบริเวณรอบๆเกาะกันนะครับ ไปกัน หลังจากที่เราไปเกาะพีพีดอน เกาะพีพี แล้วก็เกาะไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็มาพักอยู่ที่ท่าเรือนะครับ ก็คือมาทานอาหารเที่ยง อาหารมื้อนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ฟรีเลยรวมอยู่ในค่าทัวร์แล้วนะครับ ทุกคน อันนี้เราจองกับบริษัทเลิฟอันดามันทัวร์ อันนี้ก็คือจะเป็นสปาเกตตี้นะครับทุกคน สปาเกตตี้นี่ก็จะมีผักเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็น้ำพริกกะปิ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมัสมั่นไก่นะครับ แล้วก็ข้าวเปล่า อันนี้จะเป็นต้มยำไก่นะครับทุกคน ตรงนี้ก็คือพี่พนักงานเป็นมุสลิมหมดเลยนะครับ ก็จะไม่มีหมูนะครับ ก็จะมีแต่ไก่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปทำกับข้าวกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับเกาะภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้เราแวะเกาะไข่มา แต่ว่าไม่ได้เก็บภาพมาให้เพื่อนๆชมนะครับ ทุกคน จะบอกว่านั่งเรือนี่สนุกมากนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนเรือไปสามเรือเลยครับ ด้วยมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะบอกว่า enjoy trip มากนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเอ่ออ่าวพังงาอีกทีนึงนะครับ จะเป็นเกาะตะปูใดๆนะครับ ทุกคนจะบอกว่าสนุกมากนะครับ อันนี้กำลังเดินทางกลับแล้ว ทุกคนเราถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากกลับจากเกาะจะบอกว่าสนุกมากเลยนะครับ วันนี้พี่ๆบริการดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอาหารเนี่ยให้ทานแบบจุกจิกที่เกาะนู่นเกาะนี่คือมีเรื่อยๆตลอดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าไปเกาะแล้วจะไม่มีอะไรทาน แล้วก็ยังมีที่ขายของอะไรด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะพีพีเกาะพีพีดอน เกาะไผ่ แล้วก็เกาะอะไรอีก ลืม <laughs> โอเค วันนี้นะครับจะบอกว่าสนุกมากๆเลยนะครับ กลับมาปุ๊บก็อาบน้ำแต่งตัวอะไรเพิ่งเสร็จนะครับทุกคน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณตัวนี้เลยนะครับ เป็น Nivea Extra White Repair and Protect Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกนะครับ ตัวนี้จะช่วยกันแดดถึง ห้าสิบ เท่าเลยนะครับทุกคน มินไปเนี่ยก็คือไม่แสบผิวไม่ร้อนไม่แดดอะไรไม่ลอกผิวอะไรไม่ลอกอะไรจะบอกว่าแดดแรงมากๆ แต่ว่าไม่แสบผิวเลยนะครับ ด้วยโลชั่นตัวนี้นะครับ ใครที่มาเที่ยวเนี่ยหรือว่าโดน ยู วี เยอะๆเนี่ยแนะนำซื้อตัวนี้เลยนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นชั้นนำ และทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกสาขามีตัวนี้จะบอกว่าดีมากๆ ลองไปหาซื้อกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อ่าวพังงานะครับทุกคน โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับทุกคน เช้าวันที่สองของวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะสิเหร่นะครับสำหรับวันนี้เราจะไปที่อ่าวพังงานะครับ ทุกคน ซึ่งอ่าวพังงาก็จะมีเกาะพนัก เกาะตะปู เกาะไข่แลนด์ แล้วก็อ่าอะไรสักอย่าง เกาะอะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราไปเกาะพนักกันก่อนนะครับ กำลังลงเรือแล้ว ไปดู ลงมาจากเรือลำใหญ่แล้วนะครับ ทุกคนก็มา ดูบริเวณรอบๆของเกาะห้องนะครับ ตอนนี้บริเวณนี้จะบอกว่า รอบๆเนี่ยน้ำ สีสวยมากๆนะครับ ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ จะบอกว่าของจริงสีสวยมากนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นบริเวณเกาะห้อง จะมีหินย้อยนะครับ มันจะเป็นรูปผีอยู่นะครับทุกคนเห็นไหม
ผี
นี่
เกาะห้องมีผี
<laughs> นี่ครับทุกคนเราก็อยู่บริเวณเกาะห้องข้างๆนะครับ เราเพิ่งออก มาจากถ้ำนะครับจะบอกว่าสวยมาก อันนี้ก็คือเจมส์บอนด์นะครับทุกคนที่เขาเป็นสถานที่ถ่ายหนังของ เจมส์บอนด์ใช่ไหมลุง อืมเขาก็เลยเรียกว่าเจมส์บอนด์ ทุกคนทุกคนเห็นรูปอะไรหรือเปล่า นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปเต่านะครับ เต่าตัวเบ้อเร่อเลยฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แจมบอลแล้วนะครับกำลังมาดูที่เกาะตะปูเดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปดูกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ตรงด้านหน้าของทุกท่านนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าเขาตะปูเนาะ หรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเกาะเจมบอลกัน ตรงที่เกาะเจมบอลหรือว่าเขาตะปูเนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งก็คือเจมส์บอนด์ The Man with the Golden Gun นะคะ หรือว่าเพชฌฆาตปืนทองนั่นเอง เดี๋ยวบนเขาตะปูเนี่ยมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย ไม่จะเป็นการถ่ายรูปกับเขาตะปูก็ตาม หรือว่าจะถ่ายรูปกับเขาพิงกันด้านล่าง เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเดินไปด้านล่างอีกประมาณสักนิดหนึ่ง
อันนี้เราเดินลงมาข้างล่างแล้วนะครับ หลังจากถ่ายรูปบนเกาะตะปูเรียบร้อย อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นเห็นเกาะตะปูเหมือนกันนะครับ แต่มีบริเวณถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงที่เกาะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่เกาะไข่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวานเรามาแต่ว่าเราไม่ได้เก็บภาพมาฝากเดี๋ยวเราจะไปขับเจ็ตสกีกันนะครับ นี่เราก็หาเรื่องกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราเล่นสปีดโบ๊ทแล้วก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังกลับไปยังบริษัทนะครับ ไปออฟฟิศแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับสนามบินแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้เราก็บินกลับ flight ประมาณสามทุ่มกว่านะครับ ทุกคนเราถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ได้ boarding pass มาแล้วรอเรียกขึ้นเครื่องนะครับ ทุกคนจะบอกว่า enjoy trip มากนะครับสำหรับทริปมาภูเก็ตสองวันนี้ วันแรกเนี่ยเราก็เป็น one day trip วันที่สองเป็น one day trip นะครับ วันแรกเราไปเกาะพีพีมานะครับ วันที่สองเราก็จะไปเกาะตะปูนะครับ จะบอก enjoy พี่ๆ enjoy มากๆนะครับ สนุกมากทุกคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยต้องขอขอบคุณ New Via Extra White Repair and Protect Serum นะครับ ทุกคนบำรุงผิวกาย ผสมผสานป้องกันแสงแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะครับ จะบอกว่าเนี่ยไม่เหนียวไม่หนาไม่เหนอะหนะนะครับ จะบอกว่าดีมากๆนะครับ ทุกคนลองไปหาซื้อมานะ กลับแล้วนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย